ทำไมไม่เล่นวะฮะ ทำไมไม่เล่นวะฮะ
โอ้ยเหี้ย
นี่แหละพี่ฟงเชี่ยพี่ฟงตัวเล็กกว่ากองหน้าสองตัว
ก็ใช่ไงไอ้เหี้ยตัวเขาสูง
มึงดูอย่างนี้ เปลืองไป เราสองคน
ผมคนเดียว
โหเบียดไม่อยู่เลย
ใช่พี่มาพี่พี่มาสูง
พอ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  พอพอพอ
กูว่าเรื่องตัวเล็ก บอกเลย
เออตัวเขาจะตัวใหญ่กว่าเราเยอะ
เหมือนได้ซ้อม
<laughs> เฮ้ย หลอก
ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมีวันนี้
เฮ้ยพี่คิวใจเย็นพี่คิวเล่นก่อนพี่
มาขึ้นมา ขึ้น มา
ต้องบอกกรรมการก่อนไหมใช่
เบอร์แปดคุ้นๆนะอะไรวะ
เก็บเล่นเก็บเล่นเก็บเล่นใจเย็น
เรื่องอะไรกันคะ
เฮ้ยปาน
คือเขาเบอร์แปดมันที่เคยซ้อมได้อยู่ ชื่ออะไรวะ
กรรมการกรรมการกรรมการ กรรมการไล่ไล่ไล่
เปลี่ยนเปลี่ยน
ซ้าย
เหนื่อยครับทุกคน
คนคนไม่ได้ซ้อมอะครับทุกคน เอาแต่ติดหญิงอะ
มึงนั่นแหละโก
เขา เฮ้ยผมไม่มีหญิงให้ติดแล้วดิ
อ้าว ผมก็ควรจะเลือกเปลือย
ทำได้แล้วครับท่านผู้ชม
เอ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเซตไปไม่ไร
โกยน้ำไม่หน่อย
ได้พี่
ขอบคุณครับ
หน้าที่ผม ขาดไม่ได้
ยังได้พี่เหนื่อยแล้วเหมือนกัน
เบียนมาแล้วไอ้ยะไอ้ยะ โอ้ย
เนี่ยสำหรับแข้งลืมไว้ด้านบนอันนึงไอ้เหี้ย นี่จะ
ไม่ต้องใส่
เอาออกไว้อย่าลืมนะแพง
ไม่เป็นไรถ้าพี่เลยผมเอากลับไปให้
ได้เลยเนาะ
เอากลับไปใช้เองอ่ะ
ไปอัน บุญบุญบุญ
เฮียเขาดักทางบอลเราดีจัดอะ
เฮ้ย
ปิดปิด
คิว
<laughs> นี่แต่ก็ถูกแล้วถูกของเขา ถือว่าแดดตอนนี้มันไม่ค่อยร้อนมาก ยังไม่ค่อยนะ
มันเพิ่งลงแล้ว
ไอเบียร์โคตรโล่งอะ
เวลาหนึ่งมาเขาให้เอาน้ำราดหน้า
นี่บีย่าอย่างโล่งอะเขามองไม่เห็นเหรอวะ
เก้าเวลาหนึ่งมาเขาเอาเอาน้ำราดหน้า
เฮ้ย
อะไรนะ
น้ำราดหน้า
เขาไม่เห็นบีย่าเหรอวะ
มันจะเขา ไม่ช็อตแต่ต้องเอาลงมือก่อนแล้วค่อยลูบ
เขามองไม่เห็นบีย่าใช่ไหม
งั้นไม่เอาเลย
ไม่ได้มอง
แต่เขาก็ชอบพูดว่า
มีตัวนั้นใช่ไหม
นัดนัด
เดียว
ไปเลยไหม
เฮ้ย
เฮีย ไม่มีตัวเหรอเออ
บนบนบน บน
ให้ติ๊กเกอร์ได้ ไอสองพี่น้องสองพี่น้อง
โอ้ทิกเกอร์ว่างไม่ส่งเลย
บน ตัดบอลได้วางให้นัดวิ่งเลย
ไอ้นัทก็ตีนไม่ไหวเลยอ่ะยิงอย่างเบาอ่ะ
โอเคป่ะ เหมือนเมื่อวานอ่ะเล่นเหมือนเมื่อวานอ่ะ หนึ่งสองถึงให้ถึงข้างหน้าเลย
เห็นเขายิงไม่ตีนเขาหนักนะ
เดี๋ยวนัดวิ่งเอง ใช้ความเร็วนัดทิกเกอร์หน่อย
กูต้องเอาก้าวลงแล้วเอาโผเนี่ย ไปทำเกมหน่อย
เออ
อะไรนะ
เอาก้าวกับโอลง
แน่นอนใช่ไหมก้าวเพื่อนรักเพื่อนรักเลย
ไปทำเกมหน่อย
ใช่ใช่
ไม่ใช่น้องละเพื่อนรัก
โอเค
โอ้ย
เฮ้ย
เก็บเล่นเก็บเล่นเก็บเล่น
โอ้ย
ฟง ยืด ฟง
ฮะใครคือฟง
ฟงยงแล้ว
โอ้ยเก้า
เก้า
อ้าว
เฮ้ยซาร่าผมมาแล้ว
ก้าวยืดหน่อยก้าว
เฮียซาร่า
อะไร
วิ่งวิ่งหน่อยที่เขาวอร์มกันอ่ะ
โมฮัมเหม็ดเลย เออ
เออมึงมึงหน่อยดิ
วิ่งวอร์มดีวิ่งวอร์มดีนี่ต้องถ่ายคลิปต้องถ่าย
เออ
ไม่เอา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 ลงแพ้ใครอ่ะ
คลิป คนถ่ายคลิปต้องใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
ให้ผมนั่งอ่ะ
ไปยืดตัวเร็วบอกไป
ไปยืดเร็ว
ไปเร็วคนถ่ายคลิปต้องใช้น้อง
ยืดไง
ไปไปฟิตฟิต ยืดที่อะไรเนี่ย
ถ่ายถ่ายนู่น
อ๋อโอเคโอเค
ยกขาต้องยกขา
เพื่อนรัก
เชี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอไอซีบอกเบียด
ไปสเต็ปหลบไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงโอเคโอเคโอเค
แบบนี่วิ่งร้อยแปด
นี่ผลของคนติดผีนี่หว่า
ชีเล่นตรงไหน
เออ
กลางสอง
ยาวเลย
มันมีตัวไปอัน
โห
ไปนัด
พวกมึงตายเปิดอย่างแรง
ไอ้นัทบอกกูยอมกูยอม
พวกมึงตายเปิดอย่างแรง
แล้วแบบ อ่ะพี่ทิว
เดี๋ยวเขาเปิดด้านหน้านะ
เฮ้ย
อุ้ยสวยทิกเกอร์เก่งมากน้อง
ไอ้ไอ้ รักเลย
นี่รู้เหลี่ยมกัน
หลังเข้า
นี่ โมฮัมเหม็ดซาร่า
เฮ้ย ผมไม่กล้าเลี้ยงเลยอ่ะ
เราต่อบอลไม่ติดเนาะ แต่เล่นได้
ผมไม่กล้าเลี้ยงเลยว่ะ
ไปบีย่าไป
กล้ากล้าเลี้ยงไปเลย
สวย
เฮ้ย คนวิ่ง
ทำไมวิ่งไม่สุดวะมันไม่วิ่งไง ต้องให้บิยาขึ้นไปเล่นนั่นแหละ มันมีตัวเก็บมันมีตัววิ่ง
เดี๋ยวก็วิ่ง
มันไม่ใช่ไม่วิ่งนะมันมีแรง
เราแรงน้อยกว่าเขาเฉย
กลางเราวันนั้นไงครูมันไม่มีไอ้กายกับไอ้นนท์
เออแล้วครูพี่นนท์สรุปพี่นนท์ไม่มาเหรอ
เรา
มันมีอุ่นไงตอนเที่ยง
อ๋อ โอ้พี่เบนซ์แม่ง
โอ้ยจุก
มาแล้ว
ไป
เฮ้ย
โอ้โหโคตรสูง
ใครยิง
พี่นัท
เป็นไรเป็นไร ใครใครสิ กลางซ้ายเออกลางซ้าย
โห
เฮียพี่นัท เฮ้ย ถ่ายไม่ทันพี่นัทโทษที
แม่ <laughs>
ลืมกดลืมกดอัด
มันบังอ่ะ มันมองไม่เห็นเลย
ลืมกดอัดพี่นัท
ไม่ไหวใช่ไหม ขามันชา ขามันชาถอดรองเท้าเพราะว่ามันไม่ได้วิ่งมานานเป็นอย่างนี้แหละ
เหมือนพี่เลยวะเนาะ
ที่เยอะ
เหตุผลของคนติดหีอ่ะก็เป็นอย่างนี้แหละ เราต้องเลิกซะนะ
เฮ้ย ฟุตบอลเรามีแต่อะไรดีๆว่ะ
แล้วพี่ แล้วพี่คิว
อะ
แล้วพี่คิว
พี่ไม่มีอ่ะโอ้ยเลื่อนเลย
ติดเหมือนกัน อื้อหือ
โดนอะไรล้มเหรอ
ล้มดิขาอ่อนเองด้วย
มาถึงตาของมึงแล้วเตชิน โอ้
พี่เบนเขาเนียนเนาะเหมือนเขาเป็นรุ่นแบบรุ่นเราอ่ะ
เออตัวเขาเหมือนรุ่นเรามากเลยพี่เบนซ์
พี่เบ้นอยู่ม หกครับ
<laughs> โมหก
เขาเล่นแล้ว เขาเล่นแล้ว เขาเล่นแล้ว
น้ำผมอยู่ไหนวางตรงนั้น
ฮะ
เฮ้ยเก็บเล่นดิ
เฮ้ย
เวลาเหนื่อยเอาน้ำราดหน้าได้
บอลปัน เก็บเล่นดิรีบไปไหนอะ
พี่นัทบอกว่ากูทำตั้งนาน
กูเหมือนเจเก้นคอปเลย
<laughs> เอ้า ก็เขาเชียร์ลิเวอร์พูล
เอ อ
เจเกนสิงห์
แต่มันก็พลาดจริงเฮียจริง
หลังเราตัวเล็กอะมินิอะไซส์มินิอะ รุ่นเด็กไง แค่นี้เดี๋ยว
มินิมอล
ดูตัวเขาดิ สัตว์ ตัวโตตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าพี่เบนซ์นี่
แล้วพี่กายยิงด้วยเมื่อกี้
ใช่เหรอ
อืม
กายยิงเหรอ
อืม
เองเล่นไม่ได้ ไปเล่นนู่นเล่นได้เฉยเลยพูดละงง
เฮ้ยไอ้
นี่
นี่
ไอ้ไอ้ไอ้
นี่มันตัวปลอม
ไปทิกเกอร์ไป
ไอ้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 
โอ้โห
โหเฮียโคตรไวใครวะนะ
อีลิเกอร์
ไม่ใช่ไม่ไม่ถึงฝั่งเขาอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ตัวสูงไอ้สัตว์
อืมมึงจะอะไรทุกอย่างมึงจะเอาอะไรมึงทำอะไรก็ทำทุกอย่างดิ
โอ้ พี่ติ๊กเกอร์หายไปจากมินิแมปแล้ว พี่ติ๊กเกอร์หายไปจากมินิแมปแล้ว
อย่านะไม่ร้อนนะเว้ย
นี่ไงกลับมาแล้ว
ใจเย็นครูเดี๋ยวครูถ้าถ้าเกิดครูถ้าเกิดครูนี่ร้อนนี่ครูลงไปกับพื้นได้เลยนะ
กูจะเย็นตามลูกเดียว
จริงป่ะ
จริงอากาศก็ร้อนอยู่แล้วหัวครูร้อนอีกนี่หนักกว่าเดิม
หลับ
ฟาวใครอะ
โอ้ย
ไปเฮ้ยไปเร็ว
อย่า
ไปเร็วไปเร็วน้อง
ใครก็ได้ไป
ไปพี่ถือให้ไปเดี๋ยวไป
อ้าวลุกแล้ว
ไหวแล้วครูมันก็ต้องมีล้มเอาฟรีคิกอะเจอกันครบตึงแล้ว
ปาน
อาใครตอนน้องโก
อุ้ยไอ้นี่
ได้ครับพี่
ระดับแอคทีฟ world class เลยนะตรงนี้
ใครยิง
พี่เบนซ์เหรอพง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 
พี่เบนซ์ <coughs>
เก้า เบอร์สิบ
เบอร์สิบ
มีน้ำเปล่าปะ รู้สึกแม่งสูงก็เร็วเลย
นี่แหละ
จริง
ยี่ก้าวพุงย้อยอะ ถ้าเข้าก็คือสุดอะ
ยิ้มยิ้มเงยได้
ยิ้มยิ้มยิ้ม
<laughs> มองมองครูเพื่อน
กูอยากร้องเลย
อุ้ย
เนี่ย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 เราโดนลูกแบบเนี้ยเราโดน
เอา
โอ้โดนหมดเห็นไหมเขาบอก
ลูกอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่ฟงไว้อ่ะ
เขาแค่ปล่อยบอลก็
วายุ
เบอร์ด้านหลัง เออช่างมันเถอะเตะไปก่อน
เฮ้ย มาแล้ว
ไอ้ก้าแม่งหลุดแมปอ่ะ
อุ้ย
<laughs> ดู
ไอ้นัดไม่เจอบอลเลยว่ะ
<coughs> เขาต้องเลี้ยงกินเองอ่ะถึงจะทำได้อะตอนเนี้ย
อุ้ย
บอลโบ๊ทครับ ออกครับ
ใจเย็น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 ดึงเวลาหน่อยดึงเวลาหน่อยเหนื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 ่อย
เขินกล้องก่อนนะ
บอสใจเย็นบอส
สองหนึ่งแล้วตอนนี้
<laughs> โอ้ไม่ใช่
เออนั่ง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 เออรองเท้าขาดนั่งนั่งเออนั่ง
เฮ้ยเฮ้ยกวนตีน
เอ้ย
หาบอลหาช่องหาช่อง
เอ้ย
แฮนด์นะป่ะนั้นอ๋อ
เล่นบอล
บอลดูแฮนด์ครับ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เพื่อนไหนแล้ว
ไอ้โบอสไอ้โบอสอยู่ทีมโนก็เล่นดี
เดอะเบนซ์เดอะแบกเรามาแล้ว
แม่งตอนเล่นออมสินอย่างรั่วเลย
เก็บเล่นเก็บเล่นใจเย็นใจเย็นแทงแทง
อยู่เธอไปเหลียงดี
โอ
เฮ้ย้
ย
เฮ้ย ขวา โอ้โหโดนลุมยิง
นี่ไอ้ตัวนี้ก็เล่นดี
โคตรไว
ทีเดียวคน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 เดียว
เอ้า
เย้
เราได้เราได้เราได้
อาเตชินลงหน่อยเว้ย
เขาได้
อาเตชินไปรำนะ
ดูขนาด ดูขนาดซ้ายเขาเลย
เข้าบอลหน่อย
ไอ้เหี้ย โอ้เมื่อกี้เสียวเลย
แต่กายแม่งดูอ้วนสุดเลย
ใช่ใจตัวใหญ่มาก
ใครนะ จริง
ต้องตัวหนา
กูเล่นไม่ออก
อย่าถ่ายยาวเยอะเอาสักห้านาทีสี่นาทีแล้วก็หยุดห้านาทีสี่นาที
โอ้ ขอโทษ ช็อตดีอย่างเงี้ยไง
โอ้โห
สวยจัด
เบียดกายยาวแปดโลเฮีย
ปั๊บแล้วพี่กายเอาอีกแล้วเหรอ
แล้ว
มีการปั่นแล้ว
มุมมุมถนัดเขาด้วยนะ
เอาแล้วมุมที่เขารัก
มุมนี้
ท่าเดิม
มุมที่เขารัก
ท่าเดิมมุมเดิม
อุ้ย
นี่เจอเบียร์อัตกรสีแก้ว
ไงล่ะ
ไอชิน
ฮะ
ลุกลุก
มาแล้วตัวนี้
กูรู้เลยแทงใคร
ปีกซ้าย
แทงใคร
ฮะ
ไอ้ฟงชัวร์ พี่เราดู
กระโดดกระโดดหน่อยน้องวิ่งกระโดดกระโดดเลยกระโดด
เฮ้ยตัวเราไม่ฟูเลยบอกตรง
ก็รอครึ่งต่อไป พี่กายมา
ปล่อยปล่อยใจเย็นใจเย็น
ไอ้กายมามันจะเล่นไม่ดี <laughs> มันเล่นฝั่งนู้นดี
เออ ไม่เข้าใจ ไม่ตัวเขาอำนวยด้วย ตัวเขาดี
ไปแล้ว
พี่นัทไปพี่
นัดยิง
นัดชิป ชิปหาเลยมึง
ประตูออกมาแล้ว
อือหืออือ
ไม่
ให้หลัง
หือ
ใช้มือไม่เหรอ
ไป
ประตูใช้มือ
ส่งส่ง
โอ้ย
ประตูใช้มือปัดออก
ส่งผิดนิดหน่อย
โอ้
อย่างนี้หรอ
เออ
ล้ำหน้าออฟซ้าย
เดี๋ยวพอหมดเวลาน้องเหลือกี่นาทีแล้ว
เล่นเครื่องกี่นาทีครับ
ยี่สิบห้า
ถึงประมาณ
เกินแล้วมั้งเนี่ย
ยังยังยัง
<laughs>
ฟูลรีบไปไหนนี่
ครูรีบนะครู
ประมาณยี่สิบกว่าแล้วครับเพราะผมจับช้ากว่า
จะได้เธอกลับมา แต่เราเล่นได้แค่นี้ก็ดีแล้วอ่ะ หมองตรงพี่ไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
ตกไปเหี้ย ร้อนชิบหายเลยอ่ะ
แล้วอันนี้คืออะไร ลูกทุ่มเหรอหรือฟรีคิกฟรีคิกเยอะเหรอ
เอาลูกไปนะ
เบสเบส
ลูกขอลูกหน่อย
นัด โอ้มุมนี้มีสิทธิ์เข้าเนี่ย
มีมี อย่างเงี้ยต้องถ่ายไว้
เปิดด้วย
อุ้ย
ใครใครใคร
พี่พี่นัดเลยนิดเดียวพี่นัดเลย
เสียวขนตูดเลยเมื่อกี้
เสียขนตูดเลยเมื่อกี้
ให้ผมบอก
รอก่อนไหม <laughs> เฮ้ยน้องใจเย็นใจเย็นน้อง
เราแบบตัวแบบ
ไม่โกรธเราไม่รีบเนาะ
เปลี่ยนเกมอะ
เราไม่รีบ เราเป็นคนเหนื่อยง่าย
ใช่ ดูอย่างสภาพ
เชี่ยกูอยากกลับมาซ้อมบอลทุกวันแล้วก็ไม่ไหวแล้ววะไม่อยากเบื่อร่างกายตัวเองวะ
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห ตัดจัด
อะไรว่าแล้ว
โอ้
เชี่ย
ฟูมีแรง
นี่อุ่นเครื่องหรือเอาตายครับเนี่ย
ฟูมีแรงฟู
นี่ยังอุ่นเครื่องเลย
นี่อุ่นเครื่องหรือเอาตายครับเนี่ย <coughs> เฮ้ย
แต่เบอร์ห้าโหดนะ
เขายิง
ไม่หมดละไม่หมดละ
โค้งโค้งโค้ง
ช่วยหน่อย
อ้าว สวยน้องเก่งมากครับทุกคน
อ่ะ
เยอะๆครับ
ไป
เฮ้ยกินน้ำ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 
ไม่ใช่ยกมาให้หมดเลยไปตรงนู้นในร่มในร่ม
อ้าว ไปลงไป
ไม่ร่ม ยกมายกมา และก็สู้ได้ด้วย เพราะจังหวะบอลใหญ่มันอย่างนี้แหละเขาใช้บอลบอลยาวแดนกลางบอลยาวแดนกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าร่างกายเรา เราไม่พร้อมเนี่ยมันก็เจออย่างนี้แหละเห็นไหมว่าเขาจะวางบอลออกข้างซ้ายขวา
เอาใหม่เนาะ
ไอ้สองคนนั้นนะ
นี่มีสองลูก
โย่ยิงไม่พักเลย
ไอ้กายเอาไอ้กายเอาจัดอะ
อันนี้น้ำกินได้ปะ
ได้พักเลย
<laughs>
จับบอลหลุดไม่พักเลย
เฮ้ยแต่พี่ผมพี่นัทแม่งของจริงอ่ะพี่แตกมือที
พี่ทำไมตื่นเต้น
กินได้ครับผมซื้อมาแล้วครับผม
ประตูล้อหลอกจัดไอ้เหี้ยสักสองลูกได้ไหม
เอาไอ้สักสอง
ถ้าส่งมาให้กูน่าจะได้อยู่ไม่ได้บอลเลยไม่งั้นได้ยิง
ได้
จริง
ขวาเข้าขวาเหมือนฟีฟ่า
ใช่ แก
น้ำผม
หลังเขาโยนหลังลาย
แล้ว
ใช่เขาโดนหลังลายตัดหลังแบ็กอย่างเดียวเลยแล้วแบ็กเราอ่ะ
พยายามยืนยืนยืนให้เท่าพี่อ่ะ สบายแต่ยืนต่ำเขาเขาเล่นสบายอ่ะ
อืม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่อะ
แต่สิวขึ้นไม่อยู่แล้วตอนนี้
เห็นลูกที่กูเลี้ยงแล้วส่งมึงอ่ะเวลาบอลเสียตรงกลางอ่ะ
บิยาก็อยากเอา บิยายิงลูกนั้นเกี่ยวข้าวให้
มากูเลยจะส่งแต่ถ้ามึงจ่ายตรง
นั่ง
เวลาบอลเสีย
อ่ะนะช่องมันเต็มบอลเสียตรงกลางแล้วพอบอลมาตรง center ใช่ป่ะ
ดั้งเกิน
ทำไมวะ
เข้าสาม
แบ็คมันจะบีบเข้ามามันจะ
ใครทำวะ
ไม่รู้เต็มยัง
โล้เข้ามาเปิดฝั่งนี้แหละ
บน
ไม่อันตอนไบอันตอนเตะอะไบอันดูให้ทั่วก่อนเมื่อกี้ตอนตอนที่ไบอันบอก
วันนี้บนโลกมากเลยอ่ะ มันเหนื่อย เก็บบอลให้อยู่ก่อนเขาไม่เข้ามาอยู่แล้วใช่ป่ะ
ที่ไบอันส่งตรงเนี้ย แต่เมื่อกี้เห็นบียาโล่งมากเลย
เขาไม่กล้าเข้ามาเขาพยายามมา
เออ <laughs>
เตะออกก็ได้เธอรีบรีบออกบอลกันไป
แต่ก็เมื่อกี้มันโล่ง
รีบออกบอลกันไป เดี๋ยวถ้า quarter สองสามนะยี่ห้าที เดี๋ยวมีพี่กายมายืนกลาง บิยาซ้าย เหมือนเดิม ขวา ขวาไอ ฮะขวาปานใช่สองคนโอเคไหมเดี๋ยวให้พี่กายคุมซ้ายขวาแล้วถ้าพี่นัดมาพี่นัด ถ้าพี่นัดมาพี่นัดซ้ายไอ เดี๋ยวให้พักก่อนนัดซ้ายแล้วก็ไอไอโบ๊ทขวา พี่เบนซ์ที่เดิมนะ พี่เบนซ์ไหนวะ
อ้าวแล้วหลัง
ปั่นฟรีคิกสวยป่ะ
นะ
หลังอีกตัวหนึ่ง
หน้าเป้าเดี๋ยวให้ไอ ใครวะ
นี่นะพี่กะ
อืม พี่ก้า คิวไม่ไหวเลยคิวไม่ได้ซ้อม
ผมไม่ไหว
เออ
แล้วก็ลงต่ำมารับ
ลงก็เจ็บขา
ถ้าเรา
ไม่จับมือผม
ทำไม
ยิงคนละทีมครับผมไม่จับมือ
มือ
น้ำหน่อยเพื่อน
เพื่อนจ่ายไม่ได้
ไป